มันยังไง บอกแม่สิ มันขี้คุยใช่ไหม เออ ตีได้ไหมล่ะ อ่ะ หัวเราะเฉย จะกินนมไหม จะกินนมไหมแม่ถาม กินนมก่อน อย่าห่วงเล่น ฮะ กินนมก่อนได้ไหม โอ้ย ขี้โม้เหรอมึงอะ โอ้ย ป้าจะคุยด้วย เมื่อกี้ป้าโทรมา คุยกับมันไหม คุยกับอีเหยินไหม เออ เดี๋ยวแม่โทรให้นะ เออ เดี๋ยวแม่โทรให้ เออ โอ้โห มันกิน เออ กินนมได้ยัง ห่วงเล่นนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมึงเงกจะลง เดี๋ยวมึงเงกจะลงแล้วนะ รู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม